สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะลูกเรามาเรียนรู้จำนวนนับตัวเลขนะคะ เลขอาราบิก1ถึง10 กันค่ะ เด็กๆมาเริ่มร้องเพลงไปกับครูกวางเลยนะคะลูก ถ้าพร้อมแล้วเราเตรียมยกมือขึ้นมาเลยนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7 อีกทั้ง8และ9 10อีกทั้ง8และ9 10จำให้ดี นับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7อีกทั้ง8และ9 10อีกทั้ง8และ9 10จำให้ดี เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะร้องเพลงเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้จำนวนนับตัวเลขกันเลยค่ะลูก เด็กๆอ่านไปพร้อมครูกวางเลยนะคะลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะลูก เราเรียนรู้นะคะ เพลง1ถึง10 กันไปแล้วนะคะจำนวนนับ1ถึง10 กันไปแล้วนะคะ ทีนี้นะคะครูกวางก็จะมีการบ้านไปให้เด็กๆทำต่อจากภาษาอังกฤษครั้งที่แล้วนะคะ แล้วต่อไปนะคะครูกวางก็จะเอาภาษาไทยไปให้เด็กๆทำอย่าลืมนะคะลูก อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติทำการบ้านกันอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย